คนไทยเตรียมร้องว้าวได้เลยค่ะ เมื่อคุณฝน ทฤฒมน กาญจนหฤทัย เตรียมผลิตกลูต้าที่นำนวัตกรรมใหม่ล่าสุดจากประเทศญี่ปุ่น มาผสมผสานให้กลายเป็นอาหารผิว ที่ทุกคนไม่เคยเห็น ภายใต้แบรนด์ Uteki Gluta-Cera โดยล่าสุดคุณวาสนาอินทแสง หรือคุณเมย์ ซี อี โอ REVOMED โรงงานให้บริการแบบครบวงจรสำหรับผู้ที่อยากผลิตครีม เครื่องสำอาง สินค้าเพื่อสุขภาพและความงาม และอาหารเสริมทุกรูปแบบ ได้จับมือกับ Ichimaru ฟาคอสและทางแบรนด์ Uteki Gluta-Cera โดยคุณฝนเชื่อว่ากลูต้าที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นอันดับหนึ่ง เลยเลือกสิ่งที่ดีที่สุดมาให้คนไทยได้ลองกันค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็ดีใจมากๆที่ได้มาร่วมจด เอ็ม โอ ยู นะคะ เพราะว่าวันนี้ฝนเลือกทำกูต้านะคะที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ เพราะว่าฝนเชื่อว่า กูต้าที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะเป็นอันดับหนึ่งแน่นอน ฝนเลยเลือกจด เอ็ม โอ ยู ที่นี่ แล้วก็เลือกทำที่ REVOMED เพราะว่ามั่นใจ ว่าพี่เมย์เลือกทำสิ่งที่ดีที่สุดให้ฝนแน่นอน คือปกติกูต้านะคะในประเทศไทยคือมีเยอะมาก มีทั้งรูปแบบชง มีทั้งรูปแบบเม็ด แต่ว่ารอบนี้ค่ะฝนไม่เหมือนใครแน่นอน ก็อยากให้รอดู เพราะว่าฝนยังไม่อยากเฉลยว่าเป็นแบบไหน อยากให้รอดู
ยูเตกิเอ่อเซราเนี่ยนะคะ ก็อย่างที่บอกอย่างที่น้องพูดเลย โจทย์ก็คือเขาอยากได้กูต้า แล้วกูต้า in the world อะ the best in the world เมย์ว่าก็คือ Japan ถูกไหมคะ ทีเนี้ยโจทย์มันมาต่อปุ๊บ สิ่งที่น้องบอกคือมันต่อด้วยเทคโนโลยีที่มันต่าง แล้วมี innovative ความเป็นกลูตาไทโอน รูปแบบที่ออกมาก็คือว้าวอ่ะพี่ เปิดออกมาก็คือหน้าตาแบบนี้ไม่เคยเห็น อ่า แล้วมันจะมาในแพ็กเกจที่ในประเทศไทยก็ไม่ได้ทำจริง คือเมย์เองก็ไม่ได้ทำแบบนี้ เพราะว่าคนไทยอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นชินกับแบบนี้ รูปแบบของการทานก็ทานแบบไม่เหมือนเดิม อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็น innovation ใหม่ แล้วก็เป็นนวัตกรรมใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวน้องฝนเองเนี่ยจะถ่ายทอดความเป็น whitening skin ความเป็นกลูตาไทโอนแน่นอนค่ะ กลูตาเป็นโทนเป็นอะไรที่ร่างกายของมนุษย์มี เมื่ออายุมากขึ้นมัน loss ลง หรือเราโดน environment แล้วมัน loss ลง ทีนี้เราก็ต้องมีความการเติมเต็มเนาะ กลูตาไทโอนเข้าไปตูกาซึ่งกลูตาไทโอนอันเนี้ยค่ะแบบมันจะช่วยในเรื่องของ
ใช่ค่ะ
whitening effect ได้ดีมากๆนะคะ ผสมผสานแน่นอนอะกลูตาไทโอนอะนอกเหนือจากความขาวนะคะทุกคน มันยังช่วยในเรื่องของ liver detoxification ด้วย อันนี้คือสิ่งที่แบบเป็น healthy skin ได้อีกนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะนอกเหนือจากการส่งเอ่อเรียกอะไรส่งมอบความ whitening นะคะ glow skin ก็ยังส่งมอบในเรื่องสุขภาพได้ด้วยค่ะ
ใช่ ค่ะ
แน่นอนว่าวันนี้เราได้ลองตัว product ตัวนี้แล้วเป็นยังไงบ้างมันดูมีความสนุกกับในวงการอาหารเสริมยังไงอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ค่ะ ก็อย่างที่พี่เมย์บอกเลยในเรื่องของความขาวใสแล้วฝนอยากจะบอกเรื่องของกูต้าว่ามีประโยชน์มากกว่าเรื่องของความขาวใสเลย คืออยากจะบอกสื่อเรื่องกูต้าให้คนไทยเข้าใจมากขึ้นว่าเรื่องของความขาวใสมันก็แค่ส่วนหนึ่ง แต่ว่าเรื่องของสุขภาพที่กูต้าให้เนี่ยมันยังในเรื่องของคือมันยังช่วยเรื่องของดีท็อกตับด้วยอะค่ะ แล้วก็ยังช่วยเรื่องของอ่าป้องกันผิว
เป็น antioxidant ด้วย
แล้วก็ antioxidant ด้วยค่ะ คือมันช่วยอีกหลากหลายเลย คืออยากจะสื่อให้คนไทยเข้าใจว่ากูต้ามันไม่ใช่สิ่งที่อันตราย แล้วมันยังเป็นสิ่งที่ร่างกายสามารถสร้างขึ้นได้เองด้วย คืออยากจะให้คนไทยเข้าใจกูต้าในรูปแบบใหม่ๆ เราเลยอยากเป็นมิติใหม่ๆที่ส่งกูต้าให้คนไทยเข้าใจได้อย่างมากขึ้น ลึกซึ้งมากขึ้น อะไรอย่างเงี้ย เป็นกระบอกเสียงให้กูต้าว่ามันเป็นประโยชน์มาก แล้วก็ดีมากๆอะค่ะ
เยี่ยมเลย
So for this project, we are very happy to work with REVOMED for Uteki Gluta-Cera. So glutathione is actually a very, very good ingredient for whitening, not only not only a very good antioxidant, but also for health.
Yep.
อืม
But <clears throat> whitening, if you add with ceramide, phytocera actually, this would actually give you white, radiant skin.
ก็
So that's what we have developed for her.
เดี๋ยว
บอกว่าฝนนะเป็นอินฟลูมาหลายปีมากๆแล้วค่ะ แล้วนอกจากนี้นะคะ คือฝนอะทำการตลาดมาแบบคือเป็นแม่ค้ามาอยู่แล้วหลายปีค่ะ ฝนเลยมองว่าไม่ยากเลยที่ฝนจะทำให้คนรู้จัก เพราะว่าฝนมั่นใจในเรื่องของตัวสินค้าอยู่แล้ว แล้วก็ฝนก็มั่นใจว่าตัวเนี้ยไม่ยากเลยที่จะทำให้คนรู้จักในเวลาไม่นานค่ะ คือเดือนหนึ่งแตกล้านกล่องเลยอาจจะเร็วเกินไป เพราะว่าสินค้าต้องมีการให้คนได้ทดลอง เพราะว่าฝนอ่ะไม่ได้ต้องการให้สินค้าเป็นสินค้ากระแส ฝนต้องการสินค้าให้มีการคนซื้อซ้ำค่ะ ก็ดังนั้นนะคะ ฝนเชื่อว่าปีขอฝนขอหนึ่งปีแล้วกัน หนึ่งปีต้องมีขั้นต่ำหนึ่งล้านกระปุกแน่นอนค่ะ
ทางโรงงาน support เรื่องการผลิตยังไงบ้างคะ
อันนี้ผลิตที่เกาหลีเนาะตัวนี้ก็คิดว่าเออขอ
ญี่ปุ่น
sorry sorry ขอโทษค่ะ ก็คือตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็คือผลิตที่ญี่ปุ่นเนาะซึ่งฐานการผลิตที่เมย์ไป visit โรงงานมาแล้วเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยเรื่องของ capacity เพราะเขาเป็นโรงงานมาตรฐานยา มาตรฐานในการผลิตยาผลิตปริมาณที่volume สำหรับส่งรัฐบาลอยู่แล้ว ดังนั้นการผลิตสำหรับประเทศไทยนะคะผลิตภัณฑ์ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเมย์ว่าไม่ได้ต้องห่วงเรื่องของการผลิตแต่ว่าเราอาจจะต้อง
อืม
planning เพราะว่ารอบการผลิตครั้งหนึ่งคือ
อืม
เก้าสิบ วันนะคะเพราะฉะนั้นการ
ค่ะ
forecast เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ
อืม
อาจจะมีshort shortcut บ้างอะไรเงี้ยหรือว่าอาจจะมีแบบของขาดบ้างบางช่วงอาจจะตัดได้เร็ว
อืม
บางช่วงอาจจะมีต้องต้องวางแผนดีๆเหมือนกันค่ะสำหรับการผลิตซึ่งก็อาจจะต้องเป็นแผนที่เราต้องร่วมกันในการวางแผนการผลิตต่อไปค่ะ
อืม
เพราะว่ามันใช้ไทม์ไลน์พอสมควรค่ะ
ก็ฝากทุกคนด้วยนะคะสำหรับตัว กูต้ายูเตกิกูต้าเซราตัวนี้ด้วยนะคะ หวังว่าทุกคนต้องถูกใจแน่นอนค่ะ เพราะว่าเป็นกูต้ารูปแบบใหม่ที่ไม่เคยเห็นที่ไหนในประเทศไทยแน่นอนค่ะ แล้วก็เป็นกูต้าที่กินแล้วเห็นผลแน่นอน แล้วก็ปลอดภัยได้รับมาตรฐานนะคะ แน่นอนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
อยากให้
So this, this, ingre-, this product, Uteki Gluta-Cera, will be made in Japan for them. And this combines two of the best ingredients, very effective ingredients for them as well.
ค่ะ การ combine ของสองสารสกัดเนี่ยเขาก็มั่นใจว่าจะเป็นตัวที่ strong มากๆสำหรับผู้บริโภคนะคะ